갑자기기내게나나타준너난아무말도할수가없었지첫눈에반한는이야สวัสดีทุกทุกท่านข้าพเจ้าทงไซปิซาเพชรเมืองลาวเป็นเจ้าของเพจปั่นดินสู่ดาวทงไซปิซาเพชรเมืองลาวซีอีโอเจ้าของแบรนด์ before me เมื่อพบกันเส้นเก่าเส้นเกนยวกับคลิปเรื่องราวดีๆที่เราจะมาคุยให้ฟังเนาะเป็นการเสียบเนื่อง ให้ท่านได้ฟังต่อๆกันนอกจากคลิปที่ผ่านๆมากด้ควบหูยังมากมากถาผู้ใได้ที่ว่าต่างใจฟังแล้วเอาควบหูจริงๆเราก็จะได้ควบหูไปต่อ,อยอดให้กับตัวเองได้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อมาไหวฟังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงงคนเนานสู่อิสรภาพของชีวิตบอกว่าจะเป็นทั้งธุรกิจหรือว่าชีวิตะจะมีอิสรภาพอย่างไดจะสําเร็จตามความฝันอย่างไรการออกแบบชีวิตนี่เขาออกแบบกันจงไดเ,เพราะว่า แต่หลายคนนี้เกิดมากับบุหัว่าเกิดมาแล้วทีเดียวจนแต่มือเกิดจนหดณปัจจุบันนี้การดำรงชีวิตไปตามก๊อบปีกันมาเพราะฉะนั้นตามบรรพบุรุษปูญาตาใหญ่พ่อแม่ซ้อนมากระเฮดต,ตามนั้นมาตลอดนะเนาะเนนายเฮดเนั้กระเฮดต,ตามนั้นมากก๊อปีตามประเพณีดเดิมๆต่อๆกันมาเนาะเออหรือบางคนกัแบบอาศัยเบึงตาม คนอื่นฮ็ดเขาก็เดินตามเขาเขาว่าดีดเขา,บา,บา,ดบบาดีน้ำเขาว่าบบุรีเขาบุดีน้ำเนาะอันนี้คือแนวทางที่เขาใส่ดําเนินชีวิตกันณนะปัจจุบัน,นหลายๆคนดีส่วนหน่อยคนที่เขาจะออกแบบชีวิตของตัวเองว่าเกิดมานี่เขาจะสางชีวิตแต่เขาเป็นแบบใดเนาะแมนี่ว่าเขาเกิดมาบ้นนอกบ้านหน้าตระกูลต่าต้อยบางคนกับข้มหูกับบมีเสียโอกาสการเฮียนหนังสือกับบม่มีแต่เขาสามารถกลายเป็นคนรวยกลายเป็นเศรษฐีได้ อันนั้นคือบุคคลที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาโดยการออกแบบชีวิตเองเขาอยากให้ชีวิตเขาเนี่กล่า,ไา,าวไปทางใดเติบโตไปทางใดเขากับปลูกเอาเองเขาแล้วดน้ำพ่นดินเอาเองกับชีวิตของเขาจนที่ใดเขาเนี่ยประสบความสิ้นสุอย่างที่เขาขาดไม่ไหวเนาะฉะนั้นสําหรับคลิปนี้ก็จะเป็นรวมรวบหมายฝั่งเขาพระเจ้ารวมรวบทั้งหมดอยู่2ข้อที่สามารถจะออกแบบชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะ เดินตาม12ข้อขอนั้นเฮตุตาม12ข้อขอนั้นตามขั like ้นตอน12ข้อขอนั้นเฮาก็ายสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจาของเองได้เนาะสามารถปลูกชีวิตจาของเองคดหนามเองพวนดินเองใส่ปุ๋ยเองแต่ก็ชีวิตเท่ก็เติบโตเองด้วยมือของเฮาได้นั่นเองเนาะเพราะว่ารายคนนี่มันสิมีข้อจํากัดมาเวลาเ็ดยังสักอย่างหนึ่งนี่ก็สิ้นแล้วเขามีเงินเขามีทุนเขามีเงินเขามีทุนเขามีเงินเขามีทุนคํานี่จะเบ้าตลอดเวลาเออโดยที่เขาบ่กเขาใจว่า ขั้นมีเงินมีทุนแล้วก็เฮ็ดสําเร็จรวยทุกคนแล้วเป็นยังเศรษฐีเขาจึงหล่มละลายเป็นยังคนที่เขารวยแล้วเขาเฮ็ดธุรกิจไปแล้วเป็นยังคือคือถูกขายทรัพย์สินเทอรหมดสุดท้ายมาไปอยู่ป่าอยู่ดงก็มีเป็นยังคนที่มีทุนอยู่แล้วคือคือบ่รวยไปเลยฮะนะเออเป็นยังคั้นบ่มีทุนเด้๋ยวจะจะได้ทุนทุนนี่ทุนนี่บางคนมีห้มีนายมีสวนคือบ่ขายห้หน้าสวนน่ะเป็นทุนแล้วก็เฮ็ดกระท้องรวยไปเลย แต่กันนี้จะกห้จากหน้าบปรตรงเฮ็ดมันฮะนะให้เข้าใจตรงนี้เลยที่จริงเข้า่าทุนจริงๆนี่ให้เข้าใจว่ามันโบแมนเพียงแต่มาเงินอันเดียวนาะทุนที่เชเชเท่านี่ประสบความสำเร็จต,ต่างๆนี่มันโบแมนเข้า่าเงินอย่างเดียวทุนเท้งหมดนี่มันจะมีเท้งหมดอยู่สี่ทุ่นด้วยกันนาะทุนทั้งมิตที่เข้าตรงมีนี่คือกำลังกำลังกายก็เทามีกกำลังห่างกายกำลังภายในเทานี้นะให้งานเท่านี่ตรงมีตรงขีมแข็ง ต้องสมารถขยันอดทนกับมันได้ต้องแข็งแห้งพ่อนี่คือทุนที่หนึ่งตรงมีคือกําลังแห่งกาย,ยทุนที่สองตรงมีก็คือทุนมาจากสติปัญญาจากความู้สถานที่ตองมีเฮี้ยนหู้เฮี้ยนหู้หาคู่หาอาจารย์หาโค้ดหาบอลที่เขาจะไปเฮี้ยนนาเขามาให้เกิดสติปัญญาเพื่อเจออุปสรรคที่เทาจะแก้ยังไงเจอปัญหาเทาจะแก้ยังไง มีว่างแผนอย่างในห่นต้มมีความหูอันนี้คือทุนทุนที่สองตัมีก็คือทุนจากกําลังสติปัญญาและทุนที่สามวันนี้จังเป็นกําลังเงินเป็นกําลังเงินแบบนี้เนาะเงินทองที่เขาจะไปลงทุนกับสิ่งนั้นเอนสนั้นในการเงินทองจะไปลงสิ่งนั้นนะให้เริ่มต้นจากที่ที่เหาอมีก่อน จังคอยเอาสติปัญญาที่มีนี่คอยสางมันขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขื่นมันเท่าจะสางบาทหนึ่งบาทน,นี่แหละเขาก็ต้องเริ่มต้นจากกระตูกรเลยอยู่ตามกระตูกรแลพัฒนามันใหญ่ขึ้นใหญ่ยยขึ้นทุดท้ายมากกวเป็นหนึ่งหมู่บ้านเดีเช่นเดียวกันเห็นอะ่ะอันนี้คือทุนที่สามทุนที่สี่คือทุนนี้มาจากกําลังบารมีบารมีหลายคนสิบ,บอกว่าบารมีขอยมีจะได้ขอยบรมเลี้ลูกคุนั่นลูกคนนี้มันบกเกี่ยวเนาะบารมีจากตัวเขาเองบารมีไหมความว่า บารมีที่เฮาสะสมมาบ่ว่าจะเป็นบารมีมาจากการให้ทานเนาะการให้เอ่อการให้กับผู้คนให้เพื่อนร่วมงานให้ลูกน้องให้ครอบครัวให้ลูกค้าจังซี่นะเออการให้นี่คือการให้นี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้การให้คือมีจุด่งไม้เฮ็ดให้คนที่เฮาให้ไปแต่ไม่คมสุขเนาะคือเฮาให้เขา ย่อมเสียแน่ใดแน่แต่เข้ากับขึ้นว่าห้โดยว่าวางคนตอบแทนอันนี้ขึ้นมาบาลีมีที่หนึ่งคนกระจิตาม,มาจากการที่เขา้าหายเขาเออบาลีมีขอสองที่เข้าตอมีคือตอมีสินสินหาขอนีอ่แหละเนาะปานาติปตาเวรามนิสขาปะท,งทังธรมานมีต่างๆอย่างนเนาะหาขอสินหาเนะี่ยื่อให้ใดเพว่าอย่างมันจะเป็นตัวที่ว่ากันความลำบากเฮาเนาะลำบากทุกกายทุกใจจะบบุเขามา ใหกับพกเขามาถ้าเท่าถึงสินหานั้นครบน้อยละบารมีขอยสามาตองมีคือค่วมอดทนอดกันนาะอ,อดทนอดกันแบบว่าบ่บอฝ่าวเกินไปบอ,อยากได้ไร้เกินไปแต่มีจุตุงไม่เดียวเขาอตอกประสบความสำเร็จต,ตามแผนที่วางไว้นะแต่เท่าก็เดินไปนี่บารมีเท่ดที่มีอยู่1ิอย่างน้อที่เทาตรงสา้าง แต่ว่าบารมีที่อยากใหเหตุที่สุดคือให้ต้องมีวิริยะบารมีคือคุ้มเพียรน,นั่นเองเนาะถ้าเขามีคุ้มเพียรเหตุยังก็กตามบวมลมเหลืองง่ายๆจนกว่าเขาจะประสบความเสียดังไม้ไหวเหตุด้่นแหละบอกว่าจะเป็นเรื่องหน่อยหรือเรื่องกลางเรื่องใหญ่ก็ตามเนาะเอาคุ้มเพียรเนี่ยมาเป็นทีต่างนี่บารมีก็เกิดขึ้นสิบอย่างเนาะบารมีเดี๋ยวจะคอยบอกลงลึกไปอีกนี่คือบอกถึงทุนที่เขาต้องมีหรือว่ามีอยู่สี่อย่างเนาะทุนที่ดึงแมน กำลังกาย2มันกำลังติตปัญญา3ามเนกำลังเงินที่เป็นทุน4ีคือกำลังบารามี10อย่างที่หฮาต้องฝึกเจ้าของถ้าเฮาใส่สี่ขอกำลังทุนนี้มาเฮ็ดยังกับประสบความสำเร็จเหมือนกันมันก็สิกล่าวนาะจากมีหน่อยก็สิมีมีายเอจากมีไรายกใชสิร้ยร้ขึ้นตืมเห็นบอกเอาทุน4ีอย่างนี่มาประกอบในธุรกิจจังเอาทุนทั้งหมดนี่มาประกอบใส่กับส2ข้อ,ขอที่ขาจาจ้าพเจ้าเจ้าบอ่ฟังต่อจากนี้ไปเนาะในการออกแบบชีวิต อ่ะเฮาหูเราว่าทุนมี4ีขอเมื่อกี้นีทีนี้เขาเอาทุ่น4ีขอได้มากออกแบบชีวิตเท่าเอง12บสอขอที่เขาต้องมีนาะขอที่หนึงที่เขาต้องมีให้ท่านจําไว้เด้จดไว้ก็ดีก็คือขอที่หนึงเป็น m ม n ์เซ็หรือว่าทัศนคติของเขานั่นเองภาษาอังกฤษเอิ่นว่า attitude นาะก็คือ m ม n ์เซ็หรือว่าการต่างค่าความคิดของเขานี่เฮาตรงหูว่าเฮาต้อง มีจุดมุงม่งหมายไปทางใดในชีวิตเขาต่างคุ้มคิดบ่หรือเป่าเขาต้องมาต่างคุ้มคิดใหม่ว่ะชีวิตเท่านี้จากหนีไปนี่เขาจะกล่าวไปทางใดเออและการจะกล่าวไปทางหนได้เขาต้องมีคุ้มคิดบวกแบบใดต้องมีคุ้มคิดบวกในทุกเรื่องแบบใดวิธีคิดบวกในแบบใดนะใหายระวางเ้นบางๆที่ขันระวางคุ้มคิดบวกกับการหลอกตัวเองให้ระวางจุดน,นี้เฉยๆฮินะขอที่หนึ่งไม้เซตต้องดี i ม d เซตต้องพุ่งตรงไปที่ความสาเร็จที่เขาต้องมีเท่านั้นข้อที่1เน,นาะทุกท่านท,ที่จะประสบความสําเร็จจะออกแบบชีวิตเจรองก็คือเริ่มข้อที่1ก่อน m ม้เซตเนาะแอตจโจดนี่ต้องดีต้องเป็นบวกตลอดระบวกกับทุกๆอย่างข้อที่2ก็คือท่านต้องมีแพสันก็คือท่านตรงหู้มีความอยากมีความต่อการในชีวิตจริงๆ คมต้องการบะแมนบะมีบาณมีเฮือนมีรถบะแมนเด้อคมต้องการคือเกิดสัานตรงหูสีวีตเจ้าของวะท่านเกิดมาเพื่ออย่างถามเจ้าของว่าเกิดมาหายใจเลยแนมเบิงในแหวนเบิงเจ้าของในแหวน,น,อ,อ,น,วนอยู่ปัจจุบันนี่นะที่เบาได้หายใจได้บวบไปนะเขาเกิดมาเพื่ออย่างที่เกิดมาเพื่อ <c oughs> กินเพื่ออยู่เพื่อคูส่สมรถเพื่อออกลูกออกเต่าหายอยู่หากินไปแล้วซ้ำตายแต่สืบทอดทำนี่ เอาเทานี้อีลีบอกข้าเอาเทานี้อีลีกับบอแตกตา่างยังกับสัตว์ทั่วไปเฮาเฮาบอท่านเป็นมนุษย์ประเสริฐเฮาคิดเอาเองจฉยๆน้เอเฮาต้องมีชีวิตที่ปะเนื้อข้ามว่ากินอยู่แล้วก็นอนผสมพันธุ์มีลูก้สินะถ้ามีตำหนินในสัตว์เดรัจฉานในทุกตัวมันเห็ดได้หมดเลยเข้าใจปะทุกตัวเห็ดได้หมดเลยแต่ว่าเมื่อเขาจะออกแบบชีวิตจะครองให้เก่าเป็นสุขสมเด็จเฮาต้องหูว่า เฮาในเกิดมาเพื่อหยังเกิดมาเพื่อสางอียังไหวในโลกใบนี้เห็นบ่เฮาสิสางยังไหวให้โลกใบนี้ให้คนดุลหลังแล้วก็ให้จิตวิญญาณเฮานําหลังจากที่ว่าชิ้นลมหายใจไปเข้าจะไปใส่ต่อสิได้เขาต้องมีแพทสันตัวน,นี้ขึ้นมาต้องพู้ว่าเฮ้าเกิดมาเพื่อจะสางสิ่งใดเพื่อจะเหยังไหวให้โลกนี้จดจําอันนี้ข้อที่2เงเลยท่านต้องมีตัวนี้ ขั้นบทท่านมีต้องหาไม่มีถ้าบ่มีท่านกับชีวิตกระซัมน่ะจะขึ้นวาสกาไปต่อไปกระกาวไปกระซําที่เป็นไปได้เราจะห้มันยิงไงจะเสีกันอย่างง่ายเนาะและข้อที่สามข้อที่สามจะต้องเหตุก็คือต้องมี big ก r e ีมก็คือมีฝันใหญ่ไปแพสซันก็ฝันใหญ่ไปคือกันเ้อก็คือฝันใหญ่นี่ก็คือเขียนออกมาเป็นได้หลักอักษรเขียนออกมาใส่เจียเนาะใส่ปึ้มยังก็ได้ สิ่งที่บัดชีวิตเนี่ยเขาเกิดมาสร้างตายเขาจะได้อย่างอันนี้เขียนตามใจเลยนับแต่เพื่อนจักหลังรถจักขั้นเงินจักล้านเที่ยวจักประเทศสินะเออมีหลูกจักค้นก่ับาไปมีเพื่อนออกแบบแบบใดมีคอมพิวเตอร์เครื่องไอทีเขียนออกมาเต็มที่ตับเต่เรืองหน่อยๆจนหดเรื่องใหญ่หงงที่สุดเขียนออกมาให้มันใหญ่ที่สุดจักล้านร่วมแล้วบอกความฟันทบดทมีจักล้านกี่ล้านบาทก็เขียนออกมาอันนี้คือเป็นข้อที่สาม ต้องมีบิ๊กดรีมเมื่อเขาเขียนออกมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็มาเห็นขอที่4ข้ขอที่4นี่ก็คือเป้าไม้ตองเด่นชัดเป้าไม้ตองสัตว์เจนีนเป้าไม้สัดเจนหรือว่าเด่นสัต์จะเป็นแบบไหเมื่อเขาเขียนโค้งฟันออกมาทั้งหมดแล้วเขาก็มาเลือกออกมาจาก3ข้ขอก่อนอันใดที่ใหญ่ที่สุดที่เข้าต้องการใบไว,ไว้สามข้อแล้วเมื่อเขียนว่าเขาจะเอาหรือว่าเอาเข้าจะ ประสบความสำเร็จตามป่าไม้สามขอนี่เมือ่อใดวันที่เท่าใดปีใดเห็นปะดึงสามข้อ,อ,อมาจากความฝันที่เขาเคียนออกมาจากบิ๊กเรมแล้วเนาะมาเขียนออกมาหลังจกน้นเอาสามข้อมาตั้งขึ้นมาทีเท่าต้องการให้มันสาําเร็จเร็วที่สุดแล้วก็เคียนออกมาว่าเขาจะควยขวาหรือว่าจะขวาป่าไม้สามข้อเนี่ยมาในวันที่ใดเดือนใดแล้วก็ปีใดน,นี่คือข้อที่สี่ที่เขาต้องทํา หลังจากเขียนออกมาเรียบร้อยแล้วมีเป่าไม้เรียนชัดแล้วเขาเมีข้อที่หาข้อที่หาก็คือประกาศให้โลกหูบัดนีประกาศโลกหกูคือประกาศให้คนขางขางกลก้แหละก่อนท้าบิดให้ประกาศใจะคล้องก่อนเบิงแวนยังไดก็บ,บอกว่ารับตาจินจินตนาการ้มันสมจริงถึงสิ่งที่เขาได้มาสามข้อที่เขาตังไว้แล้วก็บ,บอกตัวเองว่าวันที่เท่านี้เดือนนี้ปีนี้เขาจะ เอาความสําเร็จ3สามข้อที่มากอยู่ในมือเฮาหายได้และคิดว่ามันได้แล้วเนาะหลางจะประกาศให้เมียฟัง่งให้พวฟัง่งบอกให้ลูฟัง่งบอกให้ไปเรื่อยๆพบมูกระบอกให้หมู่ฟัง่งเมื่อมีโอกาสเนาะให้บอาให้มินมีโอกาสที่เหมาะสมถ้ากระบอกสุขกฟัง่งเพื่ออย่างเพื่อตอกยำ้ำเพื่อถ้าเฮ้าบ่ได้เท้าชะายหมูเพื่อเพื่อเกินว่า เขียนป่าไมา้ไว้ในหินผาเด็อยู่ในผาสูงๆเขียนไว้าหายพายไกยมากไากลกเ็เห็นความฟันของเขาจะเสร็จนะเออและถ้าเข้าเฮ็ดบ่ได้ด้ถ้าเขา้หาห้วยแตกถ้าเข้าเฮ็ดยับงเด้เรื่องถ้าเข้าแบบขี้คาตาคาวเนี่เข้ากระสิอายเขา,ขา,ส,เขาสนั้นเมื่อเข้าได้ประกาศให้คนอื่นฟังแล้วจากความฟันบักยงใหญ่เนี่ยจากริมบิ๊กบากหลาย,ลายเลือกมาสามขอ้อปลอแต่สขอ้อนั่นแหละว่าสิเอาให้ยใดมือใดโมคูอาจจะเยยแน่หัวขวันนำ้ำคูชีวิตอาจจะเอ,อ้ยแม่นใดบ่แต่เขากับ บอ่อเยอะยอเยอะใหญ่เขาแต่คนอื่นก็บชิมีนิดหน่อยแต่บออ่อเป็นหยั่งเนาะเข้ากันถือว่าเป็นการตอกย้ำเป้าหมายของเขาถ้าเขาบอ่อใดเขาจะอายเขานั่นเองเขาก็ต้องเหตุใดๆนี่นคือขอที่หาที่ต้องทำกันหลังจากนั้นแล้วหลังจากประกาศเป้าหมายให้โลกงหมูแล้วเขามาเหตุขอคบบ่นี่ยขอคบคือหาเสองทางที่จะนำเขาในประสบความสำเร็จใดตามตามตามเป้าหมายที่เขาอยากได้เนี่เขาจะมาเหตุอีกย่างบัเนี่ เฮาเสด็จย right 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 well ังจังสิได้เงินไปสื่อ3า้ขอนั่นแล้วก็บรรลุให้ได้ภายในเวลาที่เฮากำหนดไว้เฮาก็คิดถึงงานที่เฮาเหตุปัจจุบันนี้มันมันเป็นเหตุและปัจจัยที่เหตุให้เฮานีสำเร็จได้บอแต่ส่วนมากที่เขากินเงินเดือนไปเงินเดือนหลายนี่สุดท้ายมาเขาจะบ่คิดเรื่องนี้ก็สิบ่ประสบความสำเร็จเขาจะคิดถึงว่าลดความฝันลงจากความฝันเมใหญไงประกาฝันดอกลดลงดีกว่าไม่จังสเหมอะองเงินเดือนเฮาเงินเดือนผัว เงินเดือนเมียมารวมกันก็ได้ซ้านี่แหละบ่มีโอกาสได้ซ้านี่หรอกสุดท้ายมาเขากะถอยความฟันไปแบบนี้เป็นความฟันจะบอบรุปไมยสร้างชีวิตตัวเองบ่้เพราะมันมีเงินอนไของเงินเดือนกับกับเวลาเพดานของระดัมันมันเป็นตัวจํากัดเท่าฉะนั้นอย่าฝ่าไปคิดถึงตัวนี้เอ่อบางคนว่าขั่นก่อยเขียนมาเล้วฟันมาแล้วเขียนมาเลลวข้อยากนึกคิดบ่้ฉะนั้นการสร้างความฟันหรือออกแบบชีวิตเจ้าของชีวิตเฮาอนาคตเท่าสิ มันจะมาตามความคิดของเขาเรียกว่าอนาคตแปลว่าความคิดความคิดคือเป็นตัวสางอนาคตเนาะแต่อดีตเด็อดีตคือความทรงจําความทรงจําอันเกา่เกาๆมากเกิน่าอดีตเขาคิดถึงอดีตก็เพราะว่าเขามีความจําในสมองก็ล่องคือซีรีส์เกาหลีที่ล่มหัวาะฝาทินเด็กจี้ยังบ่ไดในเบื้องหลังแสดงว่าอดีตเฮา่ามี่ม่นบ่เพา,าความทรงจมามันถึงลบไป มันจะมีแต่อนาคตกับปัจจุบันบาทีนี้เห็นบ่อนาคตก็คือความคิดคิดยังไงตอนนี้ลงใงไซเจียล่องไซปุ่มแล้วก็ว่างแผนแล้วก็เฮดตามนั่นคืออุณหภูาการส้างอนาคตบ่แมันมาคิดว่ามันิได้ตามนันบ่ข้าสิคิดมาเลยยามบ่ได้เ็นบ่ยามบ่ได้เป็นอย่างจงังยามบ่ได้พ่อจะมีเนี่ยเปรียบเทียบจากอดีตฉะนั้นจงลบอดีตออกไปลบความจำเ่าเออกไปเนาะก,ก็ค้มคิดเขาไปไม่ใหม่แล้วก็ส้่งจินตนาการให้มันสมจริงที่สุดว่าเฮาหนีได้มันมาแล้วเฮาเสียใจัะได การเหตุขอที่6กก็คือหาทางสู่ความสำเร็จนี่เมื่อเฮามีฝันแต่เขียนมาข้ขอแล้วเขาเสียใจได้บ่าต้องดึงเหตุผลบ่าต้องสางเหตุผลที่เฮ็ดให้เฮาบอกกล่าวหนามาปิดบังเส้นทางเฮาเราต้องไปยกเหตุผลมาว่าสีได้บอหรือบ่ได้ร่ต้องไปคิดมันเนาะตอนนี้คิดแต่ว่าถาว่าเงินเดือนบ่พอเหตุธุรกิจเิ่มติล่ะอย่างอีย่างหละวิธีเหตุหาสองทางเพิ่มขฮาหาเหตุผลนี่เขาต้องสางเหตุผลที่จะเอาตัวเองไปทั้งหนาคืนวานนี้คือคนสําเร็จ บริสางเหตุผลเพื่อมาบีบกันหรือว่าปิดกันเส้นทางตัวเองนี่ให้ม่ยุตทีนี่คือบางคนหลมเหลวจําไว้ด้อตัวนี้ให้เข้าใจฉะนั้นเส้นทางสุวามสําเร็จข้าตัวเต็ตธุรกิจเขาก็เขียนมาเต็ตธุรกิจก่อนเ็ดธุรกิจไม่จ่สาสเศเงินมาบรรลุตามเป้าหมายบรธุรกิจนี่คืออย่างธุรกิจคือการขาขายจําโลดธุรกิจคือการขายพาสิก้าวเขาสู้วงการธุรกิจจะบ่ว่าจะเป็นน้อยกลางหรือว่าใหญ่ก็ตาม ต้องเข้าใจลระเขียนว่าธุรกิจเท่ากับการขาขายธรรมการข่าขายก็คือการข่าขายก็คือการสื่อมาแลวกขายไปสื่อมาแลักขายไปเอาของดีๆไปให้ผู้ซื้อผู้ซื้อก็เอาเงิ่นที่เหมาะสมนี่มาใายกับเฮาอันนี้คือเรรมการข่าขายแสดงเขียนามาการข่าขายคือเนาะมันในข้าขายเขาสิข่าขายยังล่ะที่มันจะเป็นเงื่นที่จะไปสางชีบิตได้ตามความฟันที่เขียนไว้ โมแม่นว่าความฝันบักใหญ่ๆแต่ว no. uh ่าเป็นเลือกวิธีเล็ดน้อย่างนี้มันกับโบได้เลยท่านโบได้เนาะเออเส้นเข้ากับเขียนมาแบบบิช็ดธุรกิจได้ยิ่งคู่มือนยัง่ายเพราะว่าโลกออนไลน์มันเต็มไปหมดยาสียาสีสื่อโทรศัพท์มาแบบแพงๆและมีแต่ดูดเงินเฮาเติมเงินโทรศัพท์ปีนี้นะว่าเฮาบุกคุมแหละเกิดมาบุกคุมแหละเฮาต้องสื่อโทรศัพท์มาเนี่ยนะให้เป็นประโยชน์กับเฮาหาที่ไหนในกูเกิลในยูทูบธุรกิจได้ล่ะ ที่จะเฮดในเฮานี้ได้คงฟันมาธุรกิจที่สามารรเฮดเฮานด้คงฟันใดบอกว่เลยว่าเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ที่เขาจะมีระบบจัดการต่างๆให้เขาสามารถสร้างทีมขายใดและสามารถจะได้เงินจากทีมขายใดเป็นพสซีฟอินคัมใดให้เลือกธุรกิจแบบัรรมธรํมบระม่มนธุรกิจสื้อมาขายไปปรับแปรแบบไปเฮาสีไดดตามเี่เาห้ามไหนยกได้ มือน,นีเขาโยกได้ชิบล่างกับขายได้จะชิบล่างนั่นแหละเสียรายกว่าั้นบ่ได้เพราะว่ามันมีส่วนไล่ไดจำกัดมันมีเพดานกับจำนวนที่เขาขายได้ฉะนั้นขั้นอยากรวยต้องเหตุธุรกิจเครือข่ายเห็ุเป็นระบบออนไลน์ออฟไลน์ยังก็ะได้ลแต่ว่าแต่ธุรกิจเครือข่ายนั่นต้องง่ายแหละเหมะกับเ่เข้าสมัครจะส่งต่อและไปขายได้แล้วกับซ้อนคนอื่นได้หายเป็นทีมลอยคนพันคนเมื่นคน ทุกคนนี่ต้องขายได้บบแมนว่าธุรกิจคือขายที่เฮาเห็นคือพานมานี่บได้ไม่ต้องช่วนกันมาสมัครแล่ะก็โหไปน้ากันหล้วก็สมัครโหไปน้ากันหล้วก็ผู้สมัครแหล้วก็นั่งซื่อผๆๆๆู้ๆๆสมัครแหล้วก็นั่งซื่อโบอเห็นมีการสื่อ,อยังหล้วก็ถาใจโหนาพาไปขั้นแบบนี้นี่บบได้แสดงว่าเฮาหาก,กินในเป็นเกินวาเขาเป็นกรรมกรเค,ครือข่ายเขาแม่นนักธุรกิจสางทีมเครือข่ายเข้าใจบ่ขั้นสางท่มเครขายสางได้แล้วเขาต้องทําเองเป็นเขาต้องมีหยอดเองเขาเขาต้องสางเองเขาเป็นอันนั้ เฮาสิมีโอกาสรวยได้โบเมนถ้าเป็นกรรมกรเครือข่ายแล้วกัให้คุนดืน่นับหนาทื่อตาโหกันไปโหกันมากขั้นแบบนี้บ่ได้เนาะแสดงเขาไปะจะแนะนําเลยว่าถายจากบรรลุ้าไมยในธุรกิจเครือข่ายนีออน่ออนไลน์นี่ให้ให้ให้เขาเออหรือว่าห้บรรลุตามฝันของท่านที่ท่านเคียนไว้ให้ท่านเลือกธุรกิจเครือข่ายออนไลน์นี่ขอ้อนี้เป็นเส้นทางสุขภาพสนต้องขอหกเนาะหลังจากนั้นถ้าไม่ขอเจ็ดคือว่างแผนมาเนี่ยว่างแผนเลยว่าเขาต้องเลือกธุรกิจนี่เขาเะเจอจังใด ข้อหนึ่งเขาไปจะไปหาสินค้าอยู่ใส่ข้อสองเขาจะไปหาลูกค้าอยู่ใส่ข้อสามเขาจะไปสร้างทีมไหนจังใดข้อสี่ขั้นบกพร่เอเขาจะจังใดสีเฮียนจังใดเขียนออกมาเป็นแผนคือข้อเจ็ดเขาต้องมีแผนการเนาะข้อที่แปดสิวิตเทาเมื่อเขอามีแผนการแล้วเขาต้อง do it now เนาะ do it now till success ก็คือลงมือทำมันเดี๋ยวนี้ทำ,ทำทันทีจนกว่าจะประสบความสำเร็จ no success no cancel ก็คือ บอ่อประสบความสำเร็จบอยอมลมเลือกเด็ดขาดเลยอันนี้คือข้อที่8อันนี้คือ8ขอ้อเ่วามานี่เนาะคือมันเป็นขี้ของของชีวิตขี้ของการออกแบบชีวิตของเจ้าของว่าเฮานี่จะกล่าวชีวิตไปจงังไดอันนี้คือเป็นขี้เนาะเป็นขี้ที่เขาต้องเดินตามเฮาเดินตาม8ข้อนี้ชีวิตเท่ากาับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนาะแต่ว่าหรือซาบัดน,นี้ จะประสบความสำเร็จไวหรืลิษาึ้นกับสกิลก็คือคืนกับทักษะของเขาไปนี่เขาต้องฝึกทักษะของตัวเองหนาะทักษะยังแนที่จะอาอามาประกอบสุขามสูเร็จฉะนั้นเขามาเหตุขอที่เก้าไปนี่ขอที่เก้าคือเขาต้องมีทักษะสนานการสื่อสารการสื่อสารกับผู้คน้นสนั้นสื่อสารกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเขาเขาใจซับใหนนาะลึกซึ่งซําใด บรรลุหรือยังเขาใจบอกเขาใจกระทำกระศึกษาสื่อสารกับตัวเองให้มันได้ก่อนเนาะให้เกิดความเชื่อมั่นความรัทธาต่อสินค้าต่อผลิตภัณฑ์ต่อองค์กรให้มีให้มีความลึกซึ้งกับตัวเองหลังจากนั้นแหละเขาจังไปสื่อสารให้คนอื่นเมื่อเขาเข้าใจแล้วไปสื่อสารบางอย่างเพราะว่าบางนว่านั่นนึงเขาใจแล้วเขาใจแล้วบอกสองข้าเขาใจแล้วอย่างเขาย่านเขาบ่อโยกอย่างเขาบื่ส้มเบื่อผสลัดแต่จริงเจ้าโง่แคาเดียวน่ะ เออฉะนั้นทักษะขอที่หนึ่งต่อมีต,ต้องสื่อสารให้ได้คนที่เข้าใจแล้วคือคนที่สมัรสื่อสารเรื่องหยักๆให้ผู้อื่นให้ใครได้เข้าใจภายในเวลาหนึ่งนาทีเข้าใจเข้า่าสื่อสารถ้าเขาสมัถเอาเรื่องหยักๆที่คนอื่นหยักๆเข้าเข้าใจแล้วไปบอสู่มูฟังให้มูเขาใจนั่นอีกภายใน,นหนึ่งนาทีสแสดงว่าตัวถัดในเข้าใจทักษะที่หนึ่งคือการสื่อสารหลังจากนั้นแล้วพอเข้าเข้าใจแล้วสื่อสารตัวเองเดี๋ยวเขาสื่อสารหนึ่งต่อหนึ่งก่อน หนึ่งต่อหนึ่งก่อนหลังจากนั้นฝึกตัวเองให้สื่อสารหนึ่งต่อหาหนึ่งต่อหาล้วสื่อสารหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อสามสิบังหนึ่งต่อหาสิบหนึ่งต่อลอยหนึ่งต่อพันอันนี้คือเขาต้องฝึกตัวเองขอที่หนึ่งให้เกิดสกิลให้เกิดทักษะในการสื่อสารใหายได้ถ้าท่านสื่อสารบ่ได้บ่มีความสามารถในการสื่อสารบ่กลาสื่อสารบ่กลาวบอกกับผู้คนบ่กลาแสดงตัวเป็นผู้นำบ่กลาออกตัวเป็นผู้นำเขาสินะบ่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ชิงทีดันสางขี้คว่ำเร็จมา8แปดคอที่บอกมาทั้งหมดเลยบ่มีโอกาสประสบความสุข,ขสเ็จเพราะว่าท่านบ่ได้ใส่ทักษะในการกล่าวท่านมีแต่บ่มีความหูมีความคิดแต่บ่มีการการะทําเข้าใจบ่สนันคือการสื่อสาร communication สาคัญที่สุดนาะต้องกล้าที่จะเป็นผู้นําเขาให้ได้กล้าเป็นผู้นากล้าเป็นผู้บอกบอกกล่าวเขากล้าเป็นผู้นํผ้าเขาต่างๆนี่สื่อสารให้ได้ คือขอที่เก่านอดขอที่ซิบมานี้ก็คือเฮ้าต้องสามารถเป็นนักปิดกันขายให้ได้เฮ้าไปคุยกับไพยตองสามาัถปิดกันขายให้ได้ปิดกันขายให้ได้เขาใจจิตวิยาของคนฟังเขาใจพเอเฮ้าศึกษาขอที่แปดขอที่เก่ามากคือเป็นผู้สื่อสารนดะดีเป็นผู้สื่อสารเก่งหน่งการสื่อสารแล้วฝึกตัวเองให้เป็นผู้สื่อสารแล้วจากหนึ่งไปหาอรอยหา,หาันแล้ว แสดงว่ามันซื้อสารไปแลวปิดการขายบาย่ไใดขั้นแบบนี้นี่กระบอกทางประสบคนสำเร็จเพราะว่าธุรกิจสมีเงินมากแต่เมื่อว่าเหาขายได้้าเข้าขายบาย่ไดดแสดงว่าสีบา้าเก่งเท,ท่าไรก็ตามธุรกิจเั่นเท่ากับศูนย์ขยนเนาะนั้นทักษะข้อที่สองหรือว่าข้อที่สิบที่เ้าวจะบอกเรื่องทักษะในขั้นตอนนี้ก็คือท่านต้องเป็นนักปิดการขายให,ให้ได้ต้องมีจิตวิญญาณในการขายต้องเบื่องค้นให้ออกบอกค้นให้ได้และปิดการขายให้เป็นให้ตรงจุด ตรงความตองการของผู้คนอยู่ตรงหนาเบาหยกความตองการของเข้าเนียนมากแล้วก็ให้นําตอบสนองเขาเข้าเสนอมาจากใดแบบนี้เเขาเบิ่งว่าเออเขาเสนอมาลวเขามีคว่มตองการแบบนี้แบบนี้เขาก็ัสนองเขาให้เขาสมบังในสิ่งที่เขาสนองไปเพื่อนแบบปิดการขายเนาะนี่คือขอที่สิบขอที่สิบเอ็ดก็คือหลังจากเขาปิดการขายเป็นแล้วเขาต้องมาเป็นนักสางทีมที่เก่งมนันนี่สางทีมก็คือเขาสางทีมขาย น่อข้อนี้เขาต้องสร้างทีมขายให้ได้พอขั้นเขา,เขาเพอส้างทีมขายให้ได้จะได้เขาสิรวยจะได้เขาสิมีแพสสิฟอินคัมจะได้เสิได้บรรลุตามฟันต่างๆที่เขาเขียนมาทั้งหมดมันก็นยากน่อที่ข้ขอสิบเอ็ดและข้อสิบสองบ้านนี้เมื่อเขาเริ่มสร้างทีมสร้างจะได้จากสิมันคงเขาต้องมาส้างเป็นระบบเทรนนิ่งเห็นไหมเขาต้องหูจักการเทรนนิ่งน่อระบบการเทรนนิ่งการฝึกอบรมและการฝึกอบรมเขาจะหายวิซา่าในขั้นตอนหายวิซา่ามีจังไรเนี่ยส้างเป็นระบบโครงเหียนขึ้นมา ท online, ั้งออนไลน์ออฟไลน์ก็ตามเป็นระบบการสื่อสารระบบการขายและมีระบบการฝึกอบรมน,น,นี่ข้อส2บนี่ยคัญคือเป็นระบบ training. เทรนนิ่งเพราะต้องเข้าใจว่าการเทรนนิ่งนี่มีขั้นตอนยนังไนเนาะเขาเขาจะสอนเขาจังไรจะหายข้อมูอเขาจะฝึกอบรมเขาจังไรเนาะแล้วก็มีการฝึกงานเขาจะได้ให้เก่งแล้วก็จนกว่าเขาสมัครไปเห็ดเองได้อันนี้คือถ้าเขามีสกิลหรือว่ามีทักษะต้องนีได้นี่โอกาสประสบความสำเร็จเป็นองค์กรใหญ่นี่มีมากเลย เห็นบ่อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าจะบอกรวมแล้วสิบสองข้อที่ว่ามานับแต่แปดข้อที่มิรนี่บอกถึงขี้ของความสําเร็จขี้ของชีวิตว่าเฮาสิกล่าไปทางแบบใดอีกเนาะสี่ข้อสุดท้ายมาก็คือเป็นทักษะเป็นสกิลเนาะบอกว่าจะเป็นทักษะการสื่อสารทันตรงมี่สองคือทักษะปิดการขายทานตรงมี่สามนี่ทักษะการสางทีมทันตรงมี่และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่สุดท้ายนี่ก็คือทักษะ ในการสางต่างเป็นะประบบพงเหียนด้วยการเทรน,นนิ่งฝึกค้นนี่รุ่นตรุ่นรุ่นตรุ่นตรุนหลังจากแล้วความฟันเฮ่าทั้งหมดที่เทาสางมานี่ก็เป็นความจริงตามนั้น โน่ารายละเอียดต่างๆทาง่านเดี๋ยวเพิ่มเติมกับสมาชิติดต่อมาหรือว่าติดตามไปเรื่อยๆได้เขาไปเจาะชิ้นแยกซอยๆอยสอยปแต่ละข้อจาก12ข้อต่างๆแต่ก็ซีขึ้นเนาะที่เขาบอกมาทั้งหมดนี่เป็นภาพรวมให้ทุกทา่านได้ฟังไปและเข้าใจไปและเขายังมีสาระดีๆแบบนี้กับระบบภูมิเียนของเขาเอสมหาโปรเจกต์เตวินตินเนาะที่จะพาทีมงานของ b ีโฟมีทั้งหมดนี่กล่าวไปสู่เส้นทางเดียวกันท่านโบเกงโบเป็น12ข้อโบเป็นเดี๋ยวเขาสิพาตันเหตุพาตันธรรมพาทันประสบควาเสเร็จเอง พระเจ้าทงไส้พิซาเพีงเือล่าเนาะซีอ CEO ของบีฟอร์มีขอกล่าวเข้าาสบัยดีทุกทุกท่าน